มาเป็นคนตัวเบา ชีวิตคุณจะสบาย
คุณผู้ชมครับ คุณผู้ชมเคยต้องพูดคำว่าเสียดายบ่อยไหมครับ ถ้าพูดบ่อยๆ วันนี้มาตั้งใจรับชมรายการกันนะครับ
ผมว่าลึกๆทุกคนรู้นะครับว่าอะไรที่มันเป็นสิ่งที่จำเป็น คือเราอย่าใช้ชีวิตที่มันมีสถานการณ์ที่เข้ามาเป็นตัวกำหนดชีวิตเราอะครับ ตัวเราอะต้องกำหนดว่าจะให้ชีวิตเรามีสถานการณ์อะไรบ้าง ไม่ใช่ให้สถานการณ์เนี่ยเข้ามากำหนดชีวิตเรา
วันนี้คุณวศินจะมาเตือนพวกเราว่าสิ่งใดสำคัญเราต้องเร่งทำก่อน เพราะเราทุกคนมีเวลาจำกัด เราต้องเร่งทำกันอย่างไร เดี๋ยวไปติดตามรับชมรับฟังพร้อมๆกันเลยนะครับ
ที่จริงในเวลาของชีวิตคนเราเนี่ยมีจำกัดนะครับ แล้วเวลาชีวิตคนเราก็มี เท่าๆกัน ผมจะจะเปรียบเทียบเวลาของเราเนี่ยเหมือนกับห้องห้องหนึ่ง เวลาที่เราจะจัดห้องนอนนะครับ เริ่มแรกเนี่ยบ้านของเราห้องของเราเนี่ยมันเป็นพื้นที่ว่าง ทีนี้มันอยู่ที่เราจะเอาอะไรเข้าไปก่อน เราอาจจะต้องตั้งคำถามว่าในห้องนอนห้องหนึ่งเนี่ยมันควรจะมีอะไร แน่นอนว่ามันต้องมีเตียงมีผ้าห่ม โต๊ะทำงานสักตัวหนึ่งมีตู้เสื้อผ้า แต่ทีนี้เวลาที่เราจัดห้องนอนเนี่ยนะครับ แล้วเราหลงลืมไปว่าอะไรที่มันสำคัญ บางทีเนี่ยเราจะยกของที่มันไม่จำเป็นเข้าไป ครับ เช่นตู้เย็น ภาพถ่าย หรืออะไรก็ตามแต่นะครับ ของเล่น ของสะสม สิ่งเหล่านี้พอมันเข้าไปมากๆมากๆนะครับ แล้วเราหลงลืมตั้งคำถามว่า เอ๊ะ ตกลงห้องนอนห้องหนึ่งเนี่ยมันควรจะมีอะไรที่มันสำคัญกันแน่ ถึงเวลาจุดหนึ่งเนี่ยห้องมันไม่เหลือพื้นที่ สำหรับวางของที่สำคัญมันก็กลายเป็นห้องที่ไม่ได้มีความหมายและหมดสภาพความเป็นห้องนอนไป เหมือนกับชีวิตคนเรานะครับ เวลาที่เราจะทำอะไรใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเนี่ย เราควรตั้งคำถามกันว่าสิ่งใดที่มันควรจะทำบ้าง ในหนึ่งวันนะครับ เช่นการรักษาสุขภาพ ถ้าเรารู้สึกว่าสิ่งนี้สำคัญ เราทำสิ่งนี้ก่อน การพัฒนาจิตใจนะครับ ทำสมาธิเจริญสติต่างๆ ถ้าเรารู้สึกว่ามันสำคัญ เราทำสิ่งนี้ก่อน การอยู่กับครอบครัวนะครับ ถ้าเรารู้สึกว่าสิ่งนี้สำคัญ เราทำสิ่งนี้ก่อน การเพิ่มพูนประสิทธิภาพของการงาน การหาความรู้ใหม่ๆ ถ้าเรารู้สึกว่าสิ่งนี้สำคัญ เราทำอันนี้ก่อน เราทำสิ่งที่เรารู้สึกว่ามันเป็นความหมาย เป็นสิ่งที่สำคัญ ลงไปก่อนนะครับ จัดลำดับ หนึ่ง สอง สาม สี่ เมื่อเราทำสิ่งที่มันควรทำครบแล้วเนี่ย เวลามีเหลือ พื้นที่ในห้องนอนมีเหลือเนี่ย เราจึงหยิบยกสิ่งที่เราชอบที่เราพอใจเข้ามาถ้าเราทำอย่างนี้ครับ สภาพของชีวิตเราเนี่ย เราจะถูกจัดสรรให้ทำในสิ่งที่มันควรทำ ผมว่าลึกๆทุกคนรู้นะครับ ว่าอะไรที่มันเป็นสิ่งที่จำเป็น แต่ทุกคนต้องมีเวลาที่จะคิดอ่ะ มันไม่ใช่ว่าเวลาที่เราทำอะไรเราทำตามสิ่งที่เข้ามาสิ่งกระตุ้นเร้าอยู่ตลอดเวลา คือมนุษย์เนี่ยควรจะมีวิธีคิดมีเวลาที่จะตั้งหลัก ที่จะวางตนเองให้อยู่เหนือสถานการณ์ คือเราอย่าใช้ชีวิตที่มันมีสถานการณ์ที่เข้ามาเป็นตัวกำหนดชีวิตเราอะครับ ตัวเราอะต้องกำหนดว่าจะให้ชีวิตเรามีสถานการณ์อะไรบ้าง ไม่ใช่ให้สถานการณ์เนี่ยเข้ามากำหนดชีวิตเรา แบบนี้เราจะกลายเป็นคนที่ ไม่พูดว่าไม่มีเวลา ที่จะทำสิ่งที่ควรทำ ซึ่งพอมันส่งผลระยะยาวเนี่ยมันก็เป็นเหตุปัจจัยที่ทำให้ชีวิตเนี่ยพบกับความสุขความเจริญ แล้วก็มีชีวิตที่ดีงามอย่างที่ควรจะเป็น
คำสำคัญที่คุณพศินเตือนเราก็คือเราทุกคนมีเวลาอันจำกัด เราอย่าให้สถานการณ์ต่างๆหรือความเพลิดเพลินต่างๆมาทำให้เราใช้เวลาไปกับสิ่งที่เราไม่ได้ควรทำและเราก็พลาดโอกาสในการทำสิ่งที่เราควรทำอุปมาอุปไมยเหมือนเราจัดห้องนอนใช่ไหมครับเราก็ใส่นู่นนี่นั่นไปจนพื้นที่ที่จะเป็นห้องนอนที่แท้จริงในการใช้เพื่อการนอนบางทีเราไม่ได้ใช้สิ่งนั้นเพราะเรามัวแต่ทำสิ่งอื่นเพราะฉะนั้นเรามาเริ่มต้นกันวันนี้เลยนะครับ ตั้งหลักให้ได้ว่าอะไรสำคัญที่สุดในชีวิตเราและการสำคัญที่สุดในชีวิตของเราก็คือการที่เราต้องเรียนรู้เพื่อพัฒนาจิตให้พ้นไปจากความทุกข์นี่แหละครับสำคัญที่สุดครับ รายการคนตัวเบาขอขอบคุณนะครับ Lowland Nature Code แชมพูปิดผมขาวที่มียอดขายอันดับหนึ่งของประเทศไทยปิดผมขาวเปิดผมสวยด้วยธรรมชาติกับ Lowland Nature Code ที่ร่วมสนับสนุนรายการด้วยดีตลอดมาขอบคุณคุณพศินครับที่วันนี้มาเตือนให้เราทุกคนรู้จักเลือกความสำคัญในชีวิตแล้วบริหารเวลาให้ยอดเยี่ยมครับและขอบคุณที่สุดเลยครับทุกๆท่านที่จัดสรรเวลามารับชมนะครับขอให้คุณผู้ชมทุกท่านได้มีชีวิตที่เข้าใจความจริงและเบาสบายไปด้วยกันนะครับและพบกับผมอำนาจทัศนียกุลและรายการคนตัวเบาได้ใหม่ในตอนต่อไปนะครับวันนี้สวัสดีครับ
รายการคนตัวเบาขอขอบคุณ Lowland Nature Code คนตัวเบา คนตัวเบา คนเข้าใจความจริง
รหัสลับจากธรรมชาติ โลแลนด์เนเจอร์โค้ดสกัดจากธรรมชาติข้าวหอมนิล น้ำผึ้งป่า และข้าวโพด อ่อนโยนไม่ระคายเคือง ให้สีผมดูเป็นธรรมชาติ ติดทนนาน และไม่ทำให้ผมแห้งเสีย ปิดผมขาวเปิดผมสวยด้วยธรรมชาติ แชมพูปิดผมขาวโลแลนด์เนเจอร์โค้ดจากโลแลนด์
มาเป็นคนตัวเบา ชีวิตคุณจะสบาย